ตะไคร้นะครับตะไคร้ เป็น พืชสมุนไพรนะครับ ตะไคร้นี่เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ใช้ ในการทำปรุงอาหาร ทำเป็นอาหารไทยก็จะมีเครื่องปรุงอาหารก็จะมีตะไคร้นะครับเป็นส่วนประกอบในการทำต้มยำนะครับ หรือว่าตำในเครื่องพริกแกงนะครับก็คือผสมในเครื่องพริกแกงนะครับแต่อันนี้คือแยกประเภทออกมาว่านี่คือตะไคร้นะครับ มัน ต้องมี รายละเอียดอีกทีนึงนะครับแต่ว่าอันนี้คือ พูดให้ได้รู้สังเขปคร่าวๆนะครับว่าพืชสมุนไพรจำพวกตะไคร้เนี่ยนะฮะมีผลดีทาง เป็นสมุนไพรโบราณนะครับที่ว่าอยู่คู่บ้านประเทศไทยเรามานานมากนะครับ ลงลึกรายละเอียดต้องไป ค้นคว้าเกี่ยวกับรายละเอียดอีกทีนะจริงๆมันมีแต่ตอนนี้เราพูดกันใน YouTube มันจะต้องใช้กระชับเวลานะครับ กระชับเวลาแต่ให้รู้ได้เลยว่า มันไม่มีสารตกค้างไม่มีสารพิษนะครับไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะครับเพราะมันเป็นยาอายุวัฒนะมานานมากมายแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม Suwit Phanitchansirikun นะครับไลฟ์ YouTube ครับผม เพื่อสุขภาพครับตะไคร้เพื่อสุขภาพ